กลับเข้ามาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานกันต่อครับ ในคลิปนี้จะพาไปพลิกแฟ้มคดีดัง เดินทางกลับบ้าน ทับหลังนารายณ์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันครับ นานเกือบ สามสิบ ปี ที่ทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์ ประติมากรรมล้ำค่าสูญหายไปจากประเทศไทย เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลครึ่งค่อนโลก ก่อนจะกลับหวนสู่มาตุภูมิอีกครั้ง เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เส้นทางศิลาโบราณที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์นี้ มีที่มาอย่างไร จากหลักฐานที่พอจะสืบค้นได้ อนุมานได้ว่า ประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปด ทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์หายไปจากปราสาทหินพนมรุ้ง กรมศิลปากรได้พยายามค้นหา กระทั่งวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยแปด ได้พบชิ้นส่วนด้านซ้ายที่ร้านค้าของเก่า แถวราชประสงค์กรุงเทพ จึงยึดเอาไว้ แต่ก็ไม่พบชิ้นส่วนที่เหลือ ดอกเตอร์สรเชษฐ์วรคามวิชัย กรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ อดีตอาจารย์วิชาโบราณคดี ศาสนา และศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ผู้ศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมาของโบราณสถานในพื้นที่เชื่อว่า เกิดจากฝีมือนักค้าวัตถุโบราณ ชาวกรุงเก่าว่าจ้างคนในพื้นที่กลุ่มหนึ่ง ขนย้ายทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์ลงมาจากปราสาทหินพนมรุ้ง หลังจากได้รับออเดอร์จากลูกค้าชาวอเมริกันว่า ต้องการทับหลังชิ้นนี้กลับไปโชว์ที่ต่างประเทศ ดอกเตอร์สรเชษฐ์ขยายความต่อว่า สมัยก่อน บริเวณปราสาทหินพนมรุ้ง ยังไม่มีถนนตัดผ่าน โบราณสถานยังไม่ได้รับการบูรณะเหมือนปัจจุบัน ถูกปกคลุมด้วยต้นไม้ใบหญ้า เมื่อไม่มีถนน การขนย้ายทับหลังนารายณ์จึงเป็นเรื่องลำบาก ต้องใช้คนจำนวนมาก ช่วยกันใช้คานหาม และนำใส่เกวียนบรรทุกลงมาที่ราบ แล้วส่งต่อพ่อค้าวัตถุโบราณที่พระนครศรีอยุธยา เมื่อคนกลุ่มนี้ส่งทับหลังกลับไปแล้ว ไม่ได้เงินค่าจ้างตามที่ตกลงไว้ เป็นเหตุให้มีการตามฆ่าล้างแค้น ตามทวงหนี้ในเวลาต่อมา ปี สองพันห้าร้อยสิบหก สุภัทรดิษฐ์ดิษกุล คณบดีคณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากร และดอกเตอร์ไฮแรมวูดเวอร์จูเนียร์ อดีตอาสาสมัครสันติภาพ ที่เคยสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากร ได้ไปพบทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์โดยบังเอิญ ที่สถาบันศิลปะนครชิคาโก สหรัฐอเมริกา ในสภาพลวดลายที่ขอบขวาของทับหลังถูกกระเทาะออกไปครึ่งหนึ่ง หลังจากตรวจสอบจนพบว่าวัตถุโบราณล้ำค่าชิ้นนี้ เป็นของเจมส์อันสตอฟ มหาเศรษฐีชาวอเมริกัน และประธานมูลนิธิอันสดอฟ ที่ให้สถาบันศิลปะชิคาโกยืมไปโชว์ จึงมีหนังสือแจ้งอธิบดีกรมศิลปากรอย่างเป็นทางการว่า ควรจะขอคืน ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กรมศิลปากรได้ดำเนินการทุกวิถีทางเพื่อขอคืนทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์ทั้งทำหนังสือและส่งหลักฐานยืนยันถึงรัฐบาลสหรัฐ ผ่านกระทรวงการต่างประเทศและสถานทูตไทยในอเมริกา ถึงผู้อำนวยการศูนย์วัฒนธรรมเอเชียของยูเนสโกประเทศญี่ปุ่นและถึงเลขาธิการสภาพิพิธภัณฑ์ระหว่างชาติที่ประเทศไทยเป็นสมาชิก แต่ก็ไม่เป็นผล เนื่องจากประเทศไทยในขณะนั้น ไม่ได้เข้าร่วมภาคีแห่งอนุสัญญาขององค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมสหประชาชาติว่าด้วยวิธีการในการห้ามและป้องกันการนำเข้าการส่งออกการโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินทางวัฒนธรรมโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายขณะเดียวกันกรมศิลปากรเองก็ได้บูรณะปราสาทหินพนมรุ้งควบคู่ไปกับการติดตามทวงคืนทับหลังนารายณ์ จนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบ การบูรณะเกือบเสร็จสมบูรณ์แล้ว จึงเริ่มกระบวนการติดตามทวงคืนอีกครั้ง จากการริเริ่มของคณะกรรมาธิการวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว สภาผู้แทนราษฎรต่อมามีหนังสือตรงจากผู้อำนวยการสถาบันศิลปะแห่งชิคาโกเสนอให้มีการแลกเปลี่ยนวัตถุโบราณที่มีคุณค่าทางศิลปะเท่าเทียมกัน แต่กรมศิลปากรยืนยันจะไม่มีการแลกเปลี่ยนวัตถุโบราณที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติเป็นอันขาดมีนาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มารุตบุญนาครัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการประธานคณะกรรมการดำเนินการทวงทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์กลับคืนได้เจรจากับสถาบันศิลปะแห่งชิคาโก สามเดือนต่อมา มีการเจรจาอีกครั้งแต่ก็ไม่สามารถหาข้อสรุปร่วมกันได้ ต่อมามีการประชุมสภาเมืองชิคาโกเรื่องทับหลัง มีผู้สนับสนุนให้ฝ่ายไทยจำนวนมากทั้งที่กรรมการเป็นบุคคลภายนอกเป็นชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวอเมริกันด้วยกันเอง ด้วยแรงกดดันเหล่านี้สถาบันศิลปะแห่งชิคาโกจึงส่งมอบทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์คืนแก่รัฐบาลไทย เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ในพระนามสมจ.สุภัทรดิษฐ์ดิศกุลและวันที่ สิบ พฤศจิกายน ทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์จึงเดินทางมาถึงสนามบินดอนเมือง โดยสายการบินยูไนเต็ดแอร์ไลน์มีพลเอกมานะรัตนโกเศศรัฐมนตรีช่วยว่าการศึกษาธิการพร้อมชาวบุรีรัมย์นับพันคนเดินทางมารอรับที่สนามบิน จากนั้น กรมศิลปากรได้นำทับหลังไปจัดแสดงที่ศาลามุกมาศ ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ให้ประชาชนได้ชื่นชมความงามของสมบัติทางวัฒนธรรมชิ้นนี้ก่อนจะกลับไปประดิษฐานไว้ที่เดิมในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สอง พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เวลา เก้านาฬิกา และวันต่อมาถึงแม้ทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์กลับมาสู่มาตุภูมิแล้วก็ตาม แต่ปัญหาการลักลอบขโมยวัตถุโบราณก็ยังมีให้เห็นอยู่จนถึงทุกวันนี้ ความเชื่อและแรงศรัทธา โรมแก้วบงกฎเจ้าหน้าที่เทศบาลพนมรุ้ง อาจารย์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ในวัย สี่สิบ ปีเศษเล่าว่า หลักฐานที่ยืนยันได้ว่า ทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์เป็นของปราสาทพนมรุ้งได้แก่ ภาพถ่ายเมื่อครั้งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เสด็จประพาสปราสาทพนมรุ้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นภาพถ่ายทับหลังที่แตกหักออกเป็นสองชิ้น เหมือนกับที่มานิตวัลลิโพดม ถ่ายไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม ปรากฏในหนังสือรายงาน การสำรวจขุดแต่งโบราณวัตถุสถาน ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคสอง ปราสาทพนมรุ้ง และทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์ในสายตาชาวบ้านอย่างโรมและคนอื่นๆแล้ว ไม่ได้เป็นเฉพาะวัตถุโบราณล้ำค่าเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องของความเชื่อและศรัทธา ที่ไม่อาจแยกออกจากวิถีชีวิตและชุมชนของคนที่นี่ ดังนั้น พวกเขาจึงหวงแหนทรัพยากรเชิงวัฒนธรรมเหล่านี้ พอๆกับเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ก็ถือว่าคนเหล่านี้กระทำละเมิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันควรเคารพบูชา ชาวบ้านที่นี่รับรู้กันดีว่า คนที่รับจ้างลักลอบนำทับหลังนารายณ์ออกไปขาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีอันเป็นไปในรูปแบบต่างๆกัน เรียกว่า ตายโหงกันแทบทั้งนั้น น้อยนักที่จะแก่ตาย ล่าสุดมีคนไปทำพิธีทางไสยศาสตร์ เคลื่อนย้ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเขาพนมรุ้ง คนที่ว่าก็ตายไปแล้ว เร็วๆนี้อำเภอจะจัดพิธีบวงสรวงครั้งใหญ่ เพื่อขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดอกเตอร์สรเชษฐ์วรคามวิชัยอธิบายว่า ทับหลังคือแผ่นหินสี่เหลี่ยมผืนผ้า วางทับอยู่บนกรอบประตูทางเข้าปราสาท ในศาสนสถานแบบขอม ที่สร้างด้วยหิน นอกจากจะช่วยเสาประตู รับน้ำหนักโครงสร้างส่วนบนแล้ว ยังช่วยลดขนาดความสูง ความกว้างของประตูด้านขวา ซึ่งมีผลต่อการรับน้ำหนัก และยังเป็นส่วนประดับตกแต่งที่สำคัญของประตูทางเข้า ดังนั้น ทับหลังจึงได้รับการแกะสลักลวดลายอันเป็นเรื่องราวต่างๆ เพื่อสื่อความหมายตามที่ต้องการอย่างงดงาม จากลวดลายและเรื่องราวที่แกะสลักบนทับหลังนี้เอง ได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการศึกษาค้นคว้า หาวิวัฒนาการของอดีตการ สำหรับทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์ ที่ประดับอยู่ประตูทางเข้ามณฑปปราสาทประธาน ด้านทิศตะวันออก ปราสาทหินพนมรุ้ง อาจารย์พระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์แกะสลักเป็นภาพพระวิษณุ หรือพระนารายณ์สี่กร บรรทมตะแคงขวา บนหลังพญาอนันตนาคราชซึ่งทอดตัวอยู่บนหลังมังกรพระหัตถ์ขวาหน้ารองรับพระเศียรพระหัตถ์ขวาหลังถือจักรพระหัตถ์ซ้ายหน้าทรงถือคทา ส่วนพระหัตถ์ซ้ายหลังทรงถือสัง บริเวณปลายพระบาทพระนารายณ์เป็นภาพพระนางลักษมีชายาของพระองค์เหนือองค์พระนารายณ์แกะสลักเป็นรูปดอกบัวที่โผล่ขึ้นมาจากพระนาภีองค์พระนารายณ์ ภายในดอกบัวแกะสลักเป็นรูปพรหมสี่พักสี่กร พระหัตถ์ทั้งสี่ไม่สามารถระบุได้ว่าทรงถืออะไร ภาพทั้งหมดจัดไว้กึ่งกลางทับหลังส่วนด้านซ้ายและด้านขวาทำเป็นรูปหน้าการคลายท่อนพวงมาลัยเหนือขึ้นไปเป็นรูปครุฑข้างครุฑเป็นภาพนกหัสดีลิงคาบช้าง และภาพลิงอุ้มลูก ส่วนใต้หน้าการเป็นภาพนกแก้วสองตัวการออกแบบลวดลายและการแกะสลักปราณีตจนอาจกล่าวได้ว่าเป็นทับหลังที่งดงามที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ และก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานเปิดตำนาน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ